โอ้ โอ้เอาไปมึงครับผม โอ้โห พลัง 6BG ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ พามาดูรถดัมสุรินทร์ครับผม ท้ายอู่ช่างอั๋น พลัง JO8E ครับ อันนี้ชื่อทีมงานอะไรนะ
ณรงค์ทรัพย์ครับ
ณรงค์ทรัพย์
ครับทีมงานณรงค์
ของเราชื่อช่องอะไรครับ
ของผมเสโต้งสามชา
แหม
ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ก็ อันนี้รุ่น8ใช่ไหมแมคโคร
ใช่ครับรุ่น8
โอ้ อันนี้ก็ถอด บ่พักออกเนาะ เสียงเสียงนี่ก็ลั่นๆหน่อยอากาศเย็นเจี๊ยบแถวนี้ หนาวจริงนะ เมื่อเช้า13 องศาโอ้โหสุดยอดเลย จัดเต็มครับผม โอ้ เสียงหวานจริงเว้ย ไม่กล้าครับทีเด็ดเสียโอเล่ ด่วนเฉพาะเงินสดนะ นี่ก็บอกอยู่ <laughs> ข้ามประตูครับ โอ้โห มันม่วง เจ้ามันม่วง กระจังหน้า โดมิเนเตอร์ครับ แก้มนี่เขาใช้แก้มอะไรเนี่ย น่าจะเป็นแก้มวิกเตอร์ไหม แต่งทรงยุ่นนะฮะ กระเช้าหลังคาเป็นกระเช้าเลด ขากระจกทรงเตโกครับ แล้วก็แก๊ปหน้างานช่างแจ็คแก๊ปซิ่งฮะ โอ้ สุดยอดเลยครับ วันนี้ก็ตักโดยเจ้าโคเบลโก SK 140 รุ่น 8 นะครับ ทีมงานณรงค์ทรัพย์เจริญครับผม เอาไปมึงครับผม โอ้โห โอ้โหไอยาลังกา โอ้ยแถวนี้รถแถวนี้นี่เขาห่อนกันแรงดีจริงๆครับ ห่อนที่แบบปู้ปู้ปู้เลยไหม โอ้แน่นอนมาก ไอ้แดงพารวย โอ้ สังเกตได้เลยว่ารถโซนนี้นะครับเขาจะนิยมใส่ตัวครอบล้อแบบนี้เอามากเลยนะ เห็นป๊าดเดียวคือรู้เลยว่ารถโซนภาคนี้แน่นอน เป็นครอบล้อนะครับ เป็นครอบล้อญี่ปุ่น เนี่ยเป็นงานฮีโน่ญี่ปุ่นเลยนะครับ มันสวยดีนะมันสวยดี แถวนี้ก็จะส่วนใหญ่ จะเป็นเครื่องใหญ่ๆทั้งหมดเลยนะเอาจริงๆผมว่าเครื่อง4สูบเนี่ยหาได้ค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยครับ เครื่องใหญ่นี่ตีไปสัก 90% ได้เลยประมาณนั้น พวก 7E 8E อะไรเงี้ย นี่คันนี้195นะครับ Isuzu Deca ฮะ คันนี้มากับ ล้อขอบ 19.5 ครับเพลาท้ายของ Hino 5 ตันฮะ เพลาท้าย 5 ตันดุม 6 น็อตล็อกลมครับ กระโปรงใหญ่เฟืองใหญ่นะฮะ แต่ทนแรงอะไรต่างๆได้ดีกว่าเพราะว่าเฟืองมันมีขนาดใหญ่ทนแรงบิดของเครื่องได้ดีกว่า แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ Isuzu Rocky ครับผมโอ้โหคันนี้ก็เจ้าของเดียวกับ เดก้าน้ำเงินนะครับ คันนี้พลัง 6VG 175 เทอร์โบทุกคน โหบอกเลยว่าทรงเซิงนี่ยังหล่อครับผมล็อกกี้นะฮะล็อกกี้นี่บอกเลยว่าที่สุดแล้วฮะ อ้าวเต็มเที่ยวนี้แหละ อ๋อครับผม โอ้ 7E ไหมเสียงนี้ หัวแคปนี่ก็จะมีเครื่องทั้ง3ตัวเลยนะครับที่ติดมาจากนอก จะมีทั้ง 5E 7E 8E นะครับ4สูบ5สูบ6สูบ นี่ดูพลัง195กันครับ โอ้โห คันนี้ครอบดุมสวยแท้ กระทะขอบ19นะครับ ใส่ตัวครอบดุมญี่ปุ่นทรงนี้ เพื่อมันก็จ้าบมากเลยนะ โคตรสวยเลยครับ อ้าวลุยครับเต็ม พลัง195ครับ กับ ยางขอบ 19.5 นี่ร็อกกี้ร็อกกี้ มาชมเจ้าร็อกกันนะครับ โอ้เจ้าร็อกนี่บอกเลยว่ายังรอคันนี้ ลงมาถ่ายภาพปกสักหน่อย อ๋อคันนี้เสริมใส่รั้วอีก2เส้นนะครับ รั้วก็สามารถใส่ทำออกได้สบาย เต็มครับผม พลัง 6BG ครับ เจ้าของเขาบอกว่าเครื่องตัวนี้ ประหยัดกว่า195พอสมควรเลยนะ 6BG เนี่ย เป็นเครื่องที่ประหยัดมากเลยครับ ซึ่ง 6BG ก็แน่นอนว่าหลายคนน่าจะรู้จักดีเรื่องความประหยัดเนาะก็จริงอย่างที่เขาว่าแหละ เมกาครับ ฮีโร่เมกา หรือว่าญี่ปุ่นเรียกว่าเรนเจอร์ นี่แปลงกระจังหน้าใหม่ครับ กระจังหน้าโนมิเนเตอร์ แปลงทั้งกระจังหน้าตัวแก้มนะครับ ส่วนกันชนก็ใช้เป็นของเดิมเมก้านะครับ ขากระจกทรงเดโกครับ หมวกบังหิมะทรงญี่ปุ่น โอ้โหดูท่อ นี่แหละหม้อก๋วยเตี๋ยวที่แท้ทรู ของแท้เลย หูเหอนี่ยังอยู่อยู่เลยอะ หม้อก๋วยเตี๋ยวของจริง ซึ่งซูมเสียงก็แน่นๆเลยนะครับ ท่อทรงนี้
ก๋วยเตี๋ยวแท้นะ
ใช่
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
หูหม้อยังอยู่เลย หม้อก๋วยเตี๋ยวของจริง เต็มครับ โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เจ้าเมก้าเขียว โอ้มันหล่อดีจริงๆนะ ครอบดูเขานี่เงาแวบเลยไหม เต็มไวดีมากครับแป๊บเดียวนะฮะ อ้าว ลุย อ่ะ ชนรอบแล้วครับ มาแล้วคันนี้ เสียงหวานๆครับ อ่ะเตรียมปิดคลิปครับผม ตอนนี้ก็ชนรอบเป็นที่เรียบร้อย โอ้คันนี้บอกเลยว่าอย่างเต็ม แถวนี้นี่ถือว่าเป็นของที่ต้องมีนะ เขาบอกว่าเรียกว่าเป็นผู้นำเทรนเป็นผู้นำเลยก็ว่าได้ครับสำหรับเครื่องหม้อกรอง ดูดจากบนหัวเก๋งนะ หรือว่ากรองแก้วนะครับ คันนี้ก็กรองแก้ว2ลูกเลยครับ เหมาะกับเครื่องแรงๆเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าต้องรองรับการดูดที่เยอะกว่าปกติ นี่ครับเขาก็จะเดินมาอย่างนี้เลย สร้างโดยอู่ช่างอั๋นครับ นี่นะฮะ ทำให้การดักฝุ่นดีขึ้น <laughs> เสียงหวานเจี๊ยบครับ คันนี้จัดเต็มเลยคันนี้ บอกเลยว่ากำลังเหลือครับ ลากพวกสบายมากเลยเนี่ยเอาจริง ทุกคนก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินทางต่อ นะ โอเคขอบคุณท่านที่รับชมนะฮะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ